มาพาชมวัดป่าพุทธนิมิตรครับ บ้านตาลนองเทา อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมนะครับ ดูประติมากรรมท่านสวยงาม นะครับข้างนอกข้างในดู นะครับสวยงามมากเลย ภาพเขียนบนฝาผนัง สวยงดงาม ครับ มี เดี๋ยวจะพาไปชมรอบนอกนะครับ ครับ สวยงาม ครับข้างหน้าเป็น มีมังกรครับ นี่ มังกรด้านหน้า
ไปคือไปกราบพระไป
อาลุงกลับยัง อาลุงกลับแล้ว
เจ๊บางในดอกจานนะ งามงาม
ไม่ไหนแม่ดอกจาน
เด้
มี
ไปคือไป
นี่ครับ รอบข้างๆครับ สวยงามครับ อีกหนึ่งที่น่ามา สักการะสวยนะครับ นะครับ ถ่ายวิดีโอไม่ถ่ายรูป นะครับ ดูประติมากรรมสวย ครับดูข้างบนนะครับหลังคาสวยงดงาม ไม่แพ้ ที่เชียงรายนะครับ นะครับ เดินชม รอบนะครับ สวยงามครับ ข้างบนนะครับ ข้างนอก เป็นเงินประกาย สวยงามครับ เสา นะครับข้างบน สวยงามไม่เบาครับ ครับ สวยงามมากๆโอเคครับ